ครับเด็กหญิงปริศยาคูหามุกนะครับหรือว่าน้องปอกับผลงานเพลงฮัดเชยที่รัก
โอ๊ยใครบ่นถึงฉันกันเนี่ย
เนี่ยฉันว่านะต้องเป็นพี่เสื้อเขียวคนนั้นแน่ๆเลยอะที่แอบชอบเธออยู่
ไหนอะ
นั่นไงนั่นไงเดินมานู่นแล้ว
อุ๊ย หล่อมากเลยอะจริงปะเนี่ย
งั้นต้องลองดูแล้วล่ะ โอเค
ฮัดชายฮัดชายฮัดชายอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้ตามได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงจำฮัดชายฮัดชายคนบ่นคงไม่ไกลไม่ไกล อยู่ซอกตรอกไหนทำไมไม่เปิดเผยอยากเห็นคนที่เฝ้าบ่นหาอยากเห็นหน้าตาของเขานั้นจังเลย จะสูงต่ำดำขาวแค่ไหน จะขี้เรรูปหล่อปานใดถ้าถูกอกถูกใจจะมอบใจให้เลย ฮัดชายฮัดชายฮัดชายอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้ตามได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงจำฮัดชายฮัดชาย ถ้าจะให้จำอย่างซ้ำตาเขาถ่ายใจว่าคนเป็นคนนารูปล่อ หรือไม่ก็คุณพี่เสื้อแดงอะที่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆซ้ำเหรอ หรือจะเป็นคุณพี่เสื้อเขียวที่มาคนเดียวหรือมีคนคอยรอ แล้วคุณพี่ที่ใส่เสื้อลายรู้นักคิดอะไรทำไมไม่มาติดต่อ อยากจะไปให้ไกลกว่านั้นกะว่าเป็นทหารที่หน้าตาแสนหล่อ หรือจะเป็นนะผู้ใหญ่กำนันครูประชาบาลหรือว่าอบต. หรือจะเป็นอาเซียอาตี้เท่าแก่โรงสิหรือเท่าแก่โรงต่อ หารถเมล์ลิเกตำรวจต้องมีเงินมาอวดเป็นห่อเป็นห่อ จะเป็นใครฉันก็ไม่แคร์ขอให้รักแท้เท่านั้นก็พอ รีบไปขอ กับพอได้เลยอะอย่ามัวนิ่งเฉยฉันนั้นกำลังรอ ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้ตามได้ตลอดวันนะ จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันฉันจะฮัดเชยฮัดเชย
พี่เสื้อเขียวเขาเดินมาหาเธอแล้วอะ
ไหนไหนไหนเอ้ยจริงด้วยอะ
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
อ้าวเขาไม่ได้ชอบฉันนี่ แล้วที่ฉันทัดเชยล่ะ
สงสัยจะเป็นไข้หวัด 2009 อ่ะ หน้ากาก
ฮัดชิว
เฮ้ยเยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ น้องปอนะครับฮัทเชยที่รักนะครับนี่นะฮะคุณพี่เสื้อเขียวเสร็จแล้วเหรอครับเข้าห้องน้ำ ความสามารถของน้องลำดับที่